สวัสดีครับ พบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ วันนี้มีข่าวสารเรื่องวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับ มาเริ่มกันด้วย โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทย เปิดเผยว่าตนเองทีมงานและลูกทีม หวังสร้างประวัติศาสตร์คว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมครั้งแรกให้ได้ที่ปารีสเกมประเทศฝรั่งเศสปี 2024 หลังจากที่พยายามกันอย่างหนักมาตลอดเชื่อว่า สิ่งได้เตรียมมาตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ดีกว่าทุกชุดเดิมๆ และจะพยายามรักษาระดับการเล่นเอกลักษณ์ของทีม ทำอย่างต่อเนื่องปรับปรุงแก้ไขส่วนที่ต้องปรับ เพื่อไปต่อสู้ทุกครั้ง เล่นอย่างมีคุณภาพอยู่ในระดับโลกต่อไป ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์สนับสนุนในเรื่องของการที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลหญิง ขอขอบคุณอีกครั้งในเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชทีมงานวิทยาศาสตร์การกีฬา ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน วิทยาศาสตร์การกีฬาว่ามีส่วนสำคัญในการพัฒนาวอลเลย์บอลหญิงไทยค่อนข้างมาก รูปร่างมีส่วนสำคัญมาก ทักษะที่สำคัญทางกีฬาคือ ทักษะทางกาย คุณภาพทางกาย คุณภาพทางทักษะ คุณภาพทางจิตใจ เริ่มตั้งแต่เรื่องการคัดเลือกนักกีฬาเข้ามา ตั้งแต่โครงการต่างๆ ต้องย้อนกลับไปว่าวอลเลย์บอลมีการแข่งขันในปีหนึ่งๆมากกว่า 360 วัน เพราะฉะนั้นนักกีฬามีเป้าหมายต้องอยู่ในกลุ่มที่ทำการแข่งขัน เพราะฉะนั้นจะเลือกนักกีฬาในรุ่นอายุน้อยๆ ตั้งแต่รุ่นเยาวชนเด็กๆ มาว่ามีสรีระดี ดูแล้วแมวมองที่ดีเรียกเข้ามา มาอยู่ในกลุ่มของโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา ตอนนี้ที่ทำอยู่โดยที่นำมาหล่อหลอมในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา มาปูพื้นฐานเรื่องสรีรวิทยาเช่นการเดินให้ถูก การวิ่งให้ถูก การกระโดดให้ถูก ถ้าเดินไม่ถูกไม่มีทางวิ่งถูกได้แน่ โค้ชด่วนครับ ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าว